ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะก็เป็นตัวทาทาดีเซลเครื่อง 2.2 common rail ตัว 150 แรงม้านะฮะ 2.2 VTT อ่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว 150 นะตัวใหม่ เบื้องต้นนะลูกค้าเพิ่งจะซื้อรถมา เอามาให้ตรวจเช็คให้พร้อมใช้นะ ว่าดูช่วงลงช่วงล่าง เช็คช่วงล่างเช็คเบรกดูถ่ายของเหลวแล้วก็ เช็คเครื่องยนต์นะว่าโอเคไหมแล้วก็ดูเรื่องชุด timing นะ อันนี้เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียด detail กันอีกทีนะลองวิ่งขับ test ดูก่อน กุญแจนะ ต้องโดนละ1ชุดนะใช้ไม่ได้แบบนี้นะ มีปัญหาแน่เดี๋ยวทำสำรองไว้อีกชุดหนึ่งนะ ตัวนี้จะเป็นอีโม ทดสอบวิ่ง test ก่อนแก้ไขนะ รถวิ่งไม่ค่อยออกนะ ฮะวิ่งไม่ออก แปลกๆ เนืดๆหน่วงๆนะดู ไมล์วัดความเร็วก็ไม่ขึ้นนะครับไมล์วัดความเร็วไม่ทำงาน ช่วงล่างก็เดี๋ยวก็พอได้อยู่นะเดี๋ยวต้องไปเช็คดูอีกทีว่าเป็นยังไงนะ เบรก คลัตช์ดันขึ้นมาไม่สุด แปลกๆ อันนี้ก็เดี๋ยวทำรีโมทก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรีโมท ดูทรงนี้นะเพิ่งสวยๆ กดเปิดไฟหน้า ปิดไฟหน้า แล้ว กดล็อก ใช้ได้หมดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาสตาร์ทดู สตาร์ทนะ เรียบร้อยสวยหรูดูดีนะ ไล่เก็บงานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเปลี่ยนกองลูกหน้าลูกหลังนะ นี่ก็กำลังไล่เก็บเปลี่ยนใหม่ นี่ก็ถ่ายของเหลวเสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็จะมายกเกียร์นะยกเกียร์ลงมาดู ยกเกียร์แล้วนะ เกียร์ตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดานะยังไม่เป็นโฟ มีลูกปืนปลายเกียร์เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผ้าคลัตช์จานกด ผ้าคลัตช์จานกดใหม่นะครับลูกปืนกดคลัตช์นะ ก็ของที่ถอดออกมาก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ลูกปืนกดคลัตช์ เซตนี้ หลังจาก ยกคลัตช์เสร็จนะไล่ดู ไฟวัดความเร็วนะว่าขึ้นไหมเปลี่ยนเซ็นเซอร์วัดความเร็วตัวหนึ่ง ดูนะ เกียร์ โอเค ไมค์ขึ้นแล้ว ต่อไปนะก็คือเปลี่ยนชุดสายพาน timing นะ เปลี่ยนชุดสายพาน timing สายพานยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับมีแดงๆแล้วนะน่าจะเป็นคราบน้ำหรืออะไรเนี่ยแล้วเปลี่ยนปั๊มน้ำด้วยนะชุดลูกรอกตัวตั้งตัวตาม อะไรที่จะเปลี่ยนนะก็คือสายพาน timing นะ1เส้น ลูกรอกตัวตั้งตัว150นะ ลูกรอกตัวตามใหญ่ตามเล็กปั๊มน้ำนะ ไล่เก็บงานเปลี่ยน ชุดสายพาน timing เก็บไล่เก็บตัวเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะ เช็คความพร้อมเรียบร้อยอันนี้เราก็เอารถไปจอด ขึ้น ชุด บาร์นะกันชนหน้ากันชนท้ายนะ ใส่เสร็จเรียบร้อย ปูพื้นใหม่ ก็เดี๋ยวจะมา เปลี่ยนยางนะเปลี่ยนยางแล้วก็สั่งล้อมงล้อแม็กใส่เรียบร้อยนะ อันนี้เดี๋ยวจะใส่ แม็กตัวนี้จะเป็นตัว150ตัวใหม่ล่าสุดนะเบิกใหม่แล้วก็ยางเบิกใหม่ของหลินหลงนะลูกค้า ระบุมาจะเอายางของหลินหลงนะ เดี๋ยวจัดทรง เปลี่ยนล้อแล้วก็ตั้งศูนย์ใหม่ยกสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะ สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้เบื้องต้นนะลูกค้าซื้อรถมาให้สร้างนะก็คือให้ทำเป็นแบบ ยกสูงนะอันนี้จะซื้อมาจะเป็นตัวเดิมๆนะเป็นทาทาตัว ดีเซล 2.2 ตัว150นะตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดา ลูกค้าต้องการให้เป็นแบบนี้นะอันนี้ลูกค้า ตัวนี้จะเป็นตัวโฟวินนะตัวโฟวินแท้ ตัว150เหมือนกัน ตัวใหม่นะฮะ อันนี้มาจากคาทามอเตอร์นะครับ อันนี้ทำมาจากคาทา อันนี้ผมได้ซื้อมาจากหนองจอก คันนี้นะซื้อมาจากหนองจอก ลูกค้าเอาแบบมาจากคันนี้นะให้สร้างให้เป็นคันนี้ เบื้องต้นเลยลูกค้าซื้อมาเดิมๆนะจากต้นคลิปนะแรกๆนะฮะ ก็เอามาให้เก็บงานให้พร้อมใช้นะก็คือเปลี่ยนของเหลวทั้งหมดนะน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้าย มันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายแล้วก็ยกเกียร์ทำชุดคลัตช์นะ ไม่ขึ้นเปลี่ยนเซ็นเซอร์วัดความเร็ว ตามนี้เลย ก็สร้างตัวนี้ก็ขึ้นเป็นงาน ขึ้นสดนะ งานสร้างนะขึ้นสด ขึ้นสด อาจจะไม่เหมือนนะก็คือ เราก็ดัดแปลงตามนี่นะมี กระป๋องไก่เหล็กกันกระแทกกระป๋องน้ำนะดูบาร์กันโดนอินเตอร์ วินนะ ยางแม็กใหม่ ยางตัว150แท้นะแล้วก็ ยางลิ้นหลงตามลูกค้าเลยบาร์ อันนี้จะเป็นงานสร้างหมดเลยนะ handmade พ่นสี coat นะ ไม่ต้องกลัวถลอกนะถ้าเป็นตัวนี้จะถลอกนะเป็นสีเงา ไม่ค่อยแข็งแรงนะตัวนี้แข็งแรงกว่า ดูฮะ บาร์บนนะ พื้น ปูใหม่นะทั้งเซ็ต พื้นปูใหม่ ดู ด้านท้ายนะดู มีหางลากนะครับ ไฟเปลี่ยนใหม่คู่หนึ่งนะที่ทางที่ลูกค้าใส่มาตอนซื้อมามันไม่สวยนะ ครั้งนี้ก็จะเหมือนกันเลยคล้ายกันเลยนะ เหมือนกับต้นแบบ ดู ตัวนี้จะเป็นตัวเพลาลอยนะ เพลาลอยดูนะดู เพลาลอยเพลาบรรทุกแท้จากโรงงานนะ สร้างมา สวยๆเลย เหมือนกันเปี้ยนะ เหมือนกันเปี้ยเลยฝาแฝด อันนี้ลูกค้าอยู่พัทยา วินนะดู เป็นไฟฟ้า เอาออก ใช้ได้งานได้ปกตินะเป็นรีโมท เอาไปเสียบเลย ใช้งานได้ปกติแล้วนะ สวยๆ เตรียมตัวส่งกลับลูกค้าได้นะสำหรับเคสนี้นะ ลูกค้าท่านใดนะต้องการจะ ซ่อมรถ หรือว่าจะเอามาให้ตกแต่งแบบนี้นะแบบนี้สามารถนำรถมาให้เราทำได้นะเซตแบบนี้ได้เลย ว่าจะซ่อมนะซ่อมไม่จบทำอะไรไม่จบนะเกี่ยวกับรถทาทานะติดต่อสอบถามได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ